คนละครึ่งเฟส 4 เปิดขั้นตอนกดรับสิทธิ์ยืนยันตัวตนรอรับ 1,500 บาท สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามอัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟส 4 กันนะครับ เตรียมกดยืนยันรับสิทธิ์กันได้แล้วเร็วๆนี้รายละเอียดไปฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปเราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ อัปเดตข่าวจากคนละครึ่งเฟส 4 กันนะครับเปิดขั้นตอนกดรับสิทธิ์ยืนยันตัวตนรอรับ 1,500 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและ ATM ธนาคารกรุงไทยก่อนที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับ เมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านไปเนี่ยนะครับหลังจากที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงมาตรการคนละครึ่งเฟส 4 ที่จะขยับให้เร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยนะครับจะเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2565 โดยคาดว่าจะเปิดให้เริ่มกดยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์และก็หลังจากนั้นนะครับจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์เพื่อตรวจสอบข้อมูลและก็คาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองไทม์ไลน์คาดว่าจะตามนี้นะครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์จะเปิดให้กดยืนยันสิทธิ์และในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 จะเริ่มสามารถใช้จ่ายได้ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส 4 นี้นะครับอาจจะต้องกดรับสิทธิ์และก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่า ATM ของธนาคารกรุงไทยก่อนรับเงินเยียวยา 1,500 บาทเช่นเดียวกันกับคนละครึ่งเฟส 3 ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับ 3 ขั้นตอนในการกดรับสิทธิ์นะครับ 1. เข้าสู่ G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง 2. กดเมนูคนละครึ่งจากนั้นจะมีปุ่มให้กดยอมรับเงื่อนไขและก็รับสิทธิ์ 3. แอปพลิเคชันจะแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จ จากนั้นเราไปดูขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับ 1. เลือก G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน 2. สำหรับกรณีลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับเลือกเข้าใช้งาน G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตนหากยังไม่ได้ลงทะเบียนเลือกลงทะเบียนใน G-Wallet กับโครงการ ข้อ 3. ยอมรับข้อตกลงการให้ข้อมูลและการให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล 4. ยืนยันด้วยบัตรประชาชนกรณียืนยันด้วยกรุงไทย Next ต้องระบุพิน 6 หลักด้วยนะครับแล้วก็ข้ามไปขั้นตอนที่ 6 5. สแกนและกรอกข้อมูลบัตรประชาชน 6. ยืนยันรหัส OTP กรณียืนยันด้วยกรุงไทย Next ให้ข้ามไปขั้นตอนที่ 8 7. สแกนใบหน้า แล้วก็ 8. ยืนยันตัวตนสำเร็จจะแสดงหน้า Home G-Wallet ส่วนขั้นตอนยืนยันตัวตนผ่าน ATM กรุงไทยเนี่ยนะครับ 1. เลือกเมนูยืนยันตัวตน โดยไม่ต้องใช้บัตร ATM 2. กดปุ่มยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน 3. ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน 4. เสียบบัตรประชาชน รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของเรา 5. เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จให้นำบัตรประชาชนออก และดำเนินการต่อไปบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับ ซึ่งนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับกำลังหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าอาจจะยืดระยะเวลาดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ไปเป็น 3 เดือน จากเดิมเนี่ยนะครับกำหนดไว้ 2 เดือน รวมถึงหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขการดำเนินโครงการทั้งหมด ซึ่งอาจจะไม่แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ แต่ในหลักการต้องพิจารณาตามสถานการณ์เศรษฐกิจ โดยรายละเอียดทั้งหมดยังต้องรอสรุปให้เรียบร้อยก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่เตรียมให้กดยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ และคาดว่าจะได้ใช้เงินในช่วงวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดถ้ามีข้อสรุปเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบนำมาบอกกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยกันในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ